ครับสวัสดีท่านผู้ชมกันในช่วงสายๆนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเบอร์นะครับสำหรับตรวจงาน รถ Toyota Fortuner Legender นะครับพูดมาก็เปิดขึ้นมาก็พูดเลยก็อาจจะหลายๆคนจะงงนะครับเพราะว่าเราต้องการให้รถคันนี้นะครับ เข้าห้องโดยไวหลังจากที่การทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วรอบที่2นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกครับก็คือภายนอกทั้งหมด2รอบกระจกล้อแม็กนะฮะในส่วนตรงนี้นะครับสำหรับที่ผมเคยบอกให้ฟังในก่อนหน้านี้ก็คือว่าสีขาวเนี่ยเวลาตรวจงานเนี่ยมันจะก็สว่างตาแสบตาลักษณะอย่างนี้มันจะไม่เห็นถึงความเงาที่เป็นริ้วแสงอะไรเลยนะบอกไว้ก่อนนะแต่สิ่งที่เห็นก็คือว่านี่สีขาวมุกพวกนี้มันจะประกายสวยใสมากนะครับไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้พอผมมองที่วัตถุตาผมแสบตามากบอกไว้ก่อนนะครับคือในตัวรถเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นอะไรเลย นะครับถ้ามองด้วยตาเปล่านะฮะแต่ว่าในตัวกล้องเนี่ยอาจจะช่วยได้เยอะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับการตรวจงานนะครับที่ทุกๆคันส่วนใหญ่เราจะตรวจงานกันหมดแต่ว่าในส่วนของตัวสีขาวเนี่ยถ้านี่โชคดีมากแสงลงมาเล็กน้อยถ้าแสงลงมาเล็กน้อยเนี่ยมันจะเห็นถึง สีของขาวมุกนะฮะได้ชัดมากขึ้นนะครับมันเป็นการหักเหแสงของแสงนะฮะทำให้เราสามารถเห็นแสง ที่ตกกระทบกับสีขาวมุกได้ดีขึ้นแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะรถคันนี้จะต้องไปส่งงานกันในที่มืดๆหน่อยนะครับจะได้เห็นถึงความเงางามของตัวสีขาวที่ส่องประกายขึ้นมาอย่างตอนนี้อยู่กลางแดดจ้าๆเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับบอกได้เลยว่ามองไม่เห็นเลยจะเห็นในส่วนของสีดำของตัวสีขาวมุก ตัว Legender ตัวนี้นะครับจะมีเป็นเมทัลลิกนะครับอยู่ข้างในนะครับ สีสันสวยงามมากๆครับหลังจากทำการเคลือบแก้วแล้วมันก็จะโดดเด่นขึ้นโผล่ขึ้นมาอีกนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง การตรวจงานนะครับที่หลายๆคนจะต้องทราบนะครับว่าเราตรวจงานกันทุกๆคันจริงๆนะหลายๆคนจะรู้นะฮะที่ลูกค้าที่เข้ามาทำการเคลือบแก้วกับเรานะครับไม่ต้องกลัวนะครับเราให้ดูกันทุกขั้นตอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคันเดี๋ยววันนี้จะต้องส่งในช่วงบ่ายๆนะฮะของวันนี้เลยเพราะว่าลูกค้ามาส่งมาเมื่อวานช่วงนี้นี่ตอนนี้ก็ครบ24ชั่วโมงก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าจะให้ประสิทธิภาพดีจะประมาณวันครึ่งนะครับก็สามารถส่งได้อย่างสวยงามตอนนี้ก็เรียบร้อยสวยงามแล้วนะฮะใกล้แล้วที่จะได้นำรถคันนี้เข้าไปในอบห้องอินฟราเรดแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวผมจะมาส่งงานและพาไปดูในห้องข้างในอีกทีหนึ่งนะฮะว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากำลังจะขับเข้าไปในห้องนะครับเพื่อดูผลงานกันอีกหนึ่งทีจะลองอบพร้อมๆกันนี่พาดูเห็นปะในส่วนของสี กระจกนะครับ สวยไหม นี่ครับ โอเคครับเข้าห้องได้เลย Legender นะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นรถยอดนิยมนะครับที่หลาย ๆ ท่าน เห็นที่เข้ามาในร้านเนี่ยจะบอกว่าหลาย ๆ คันเนี่ย เหมือนกันหมดเลยนะฮะไม่ได้คันเดิมนะครับคันใหม่ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมท่านเจ้าของรถทุกๆท่านด้วยนะฮะที่ให้ความไว้วางใจเรานะฮะนำรถที่ท่านรักนะครับคันนี้ก็เป็นรถ Fortuner Legender คันนี้อยู่ที่ประมาณล้าน6 ล้าน 7เลยเนาะโอ้ล้าน 6ล้าน 7เลยนะครับเพราะว่าอีกนิดนึงก็ตัวท็อปสุดแล้วแต่ว่าคันนี้ไม่ได้เป็นขับ 4 เป็นตัว 2.8 นะครับแต่ไม่ได้ขับ 4 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะเป็นรถยอดนิยม มากๆรถยอดนิยมมากๆนะครับที่เห็น เต็มไปหมดเลยนะครับนี่ครับเราพามาดูกันในห้องเล็กน้อย โอเคนะครับตอนนี้เราจะเปิดเครื่องอบอินฟราเรดกันพร้อมๆกันเลยนะฮะ ก็พร้อมกันทุกตัว10ตัวนะครับ อบอินฟราเรดอยู่ในห้องนี้อยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเปิดอินฟราเรดนะครับ เปิดได้เลย โอเคครับผม มี2ตัวดับไปแล้ว เปิดให้ โอเคนะครับ โอเค ขอออกจากห้องนี้ไปก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวเราพามาดูกันอีกทีนะครับวันนี้จะมีงานอีกหนึ่งคันนะฮะที่มาแต่เมื่อวานเป็นรถของพี่เมย์นะครับแต่ว่าคันนี้เดี๋ยวรอส่งงานพร้อมกันทีเดียวอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ลาไปก่อนสวัสดีจ้า